Double kill. Double kill. Triple kill. You have defeated an enemy.
Let's make this quick.
You have defeated an
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel ผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROV นะผมวันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นผมจะเป็น Assassin นะผมเป็นสาย burst ชุดเดียวเลยนะผมเป็นตัวล้วงนะเป็น kriknak นะครับผมหรือว่าน้องด้วงของเราเองนะผม ก็นะผมสำหรับการเล่นด้วงนะ ก็จะออกเป็นโซลิเวอร์นะครับผมเป็นฟาร์มแดงนะ คือเน้น damage อย่างเดียวเลยนะครับผมเราจะไม่เน้นฟาร์มธนูกับฟาร์มขวานนะครับผมเพราะว่านั้นจะเอาไว้เล่นกับสายอื่นนะ สำหรับด้วงนี่ต้องเป็นสาย damage เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าตัวเขานี่ จะเป็น damage burst ชุดเดียวนะครับผมคือ burst ชุดเดียวให้ตายนะผม เหมือนออกแนวแบ็กแมนอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าผมพูดถึง skill คร่าวๆนะผมของ kriknak นะครับ แล้วโดนดึงไปไง ไอ้แก๊กมันยังไงวะ ถ้าผมพูดถึง skill ของ kriknak นะครับ skill หนึ่งของ kriknak นะผมจะเป็นการปล่อยแมลงไปข้างหน้านะผมหรือว่าปล่อยแมลงไปหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะผม จะติดสัญลักษณ์เป็น หน้าด้วงข้างบนหัวนะครับผม อันนี้มันก็จะ combo กับ ulti หรือมันก็ skill 2นะ แล้วก็นะผม skill 2น่าจะเป็น skill การพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็งัดนะครับผม เป็นเอ้า ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เขาไม่มี ulti แต่เขาห้าวไง งั้นเพื่อนเราไล่ดีกว่านะเราขอฟาร์มก่อนนะเรายังไม่มี ulti ก็ผม skill 2 skill เป็น skill พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็งัดหนึ่งทีนะครับผมอ้าว แล้วเรารับ Thunderburst ให้เพื่อนไม่ได้ไงจังหวะนี้ ตอนนี้เขามีทูเลนนะ ทูเลนเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆเลยนะผมบอกตรง ติแล้วรอ บินเลยเรายังแรงอยู่สวย เรียบร้อยนะผมนะ ยังไงล่ะยังไงล่ะแบ็กแมน แบ็กแมนยังไงเราตีธรรมดาก็ได้เรา skill เราแรงอยู่นะครับผม เขายังไม่มี ulti เล่นนะแบ็กแมนนะ ulti เรามาแล้ว ทุบเลย ทุบไปเลยนี่ยังไงได้ไปเลยครับ โอ้ล่วง แต่ก็ได้อยู่นะ ตายแล้วก็กดเกิดนะผมเอาพลังแฝงนาฬิกามานะ ก็ผมสำหรับ ultimate skill มันก็น่าจะเห็นแล้วนะเป็น มันจะทำให้ด้วงครับบินไปบินบนอากาศนะผมแล้วเราก็มันจะมีเวลาอยู่นะ เราสามารถเลือกทางลงได้นะผม เพราะว่าธรรมดาจังหวะนั้นเราก็ต้องเอาหน่อยนะ ขยันจะมาดึง buff เรานะผมเขาจะไม่ให้เราเล่นบ่อยๆนะจะไม่ให้เรา gank นะถ้าเราไม่มี buff ฟ้านะผม assassin ด้วงนี้ต้องใช้ buff ฟ้านะผมสำหรับ kriknak นะ ยังไงล่ะ ดืดอย่างนี้ก็เสร็จดีครับดึงอย่างนี้แบบนี้เอา รับหน่อยรับนกให้หน่อยสวย ดีนะเพื่อนมารับทันเดอร์ให้ทัน เอาจังหวะนี้เพื่อนเราโดนไง เราโดนเราต้องถอยก่อนนะจังหวะตอนนี้นะ ถ้าไม่ดีเราก็ถอยเลยนะ ก็ผมมัน ด้วงมันเป็นตัวที่จังหวะเดียวนะผม เป็นตัวที่ burst ชุดเดียวนะ เป็นตัวล้วงนะแบบว่า ทำให้หายภายใน combo เดียวนะครับผม โดดไปเลยโดดให้มันผวาไง โดดให้เขาแบบว่า คิดว่าเราแบบเฮ้ยทำไมไม่กล้าเล่นจังวะอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วมันเปิด ulti แล้ว นะ ก็เล่นสักหน่อยนะผม ตัวเขาก็ถ้าเกิดเป็นการ combo นะก็ เราก็กด ulti ก่อนก็ได้นะ จังหวะนี้ยังไงอะ โดดเลยปะล่ะเฮ้ย ก็สำหรับ combo นะผมก็จะเปิด ulti ก่อนนะพอบินไปใกล้ๆแล้วก็กด skill หนึ่งนะ skill หนึ่งจะเป็นการปล่อยเหมือนลูกสมุนแมลงของมันนะผม ไปทำให้ติดสัญลักษณ์นะ แล้วก็ ในจังหวะนี้โคตรสวย มันแดบหนีได้ไงวะ เราแรงนะเราแรงนะ เอ้ยโหดึงเพื่อนเรา อย่างนี้ ฮุบไปดิ ปล่อยแมลงกัดปะล่ะ ปล่อยแมลงกัดไปดิโอ้โหโคตรเถื่อน โดนมันหลายกาดเอาปะล่ะ ทูเลนนายเดินมาทางนี้หน่อยทูเลน ไม่มาก็น่าจะเข้าป่าแดง เข้าป่าแดงก็ปล่อยเข้าไปนะ เราอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราเอาพวก ไอ้ มังกรดีกว่ามังกรคองดีกว่านะ Dark Slayer ดีกว่า ผมยังเรียก Dark Slayer เป็นคองอยู่เลยนะ เล่น ROV ตั้งแต่ แรกๆนะผมที่ว่า Dark Slayer ยังเป็นคองอยู่นะ
An ally has been defeated.
เรียกคองติดตั้งแต่ตอนนั้นนะ
An enemy has been defeated.
แล้วก็ฟาร์มนะผม kriknak นะครับผมเป็นตัวต้นเกมถึงกลางเกมนะผมท้ายเกมจะเริ่มตัวแกจะเริ่มโดน damage หนักแล้วนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเกิดนะ เป็นตัวที่จบได้ก็รีบจบนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็น late game อ่ะเขาจะกองกันนะ ตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอ่ะจะกองกัน ถ้าเกิดเขาเสียเปรียบเขาก็จะกองกันอยู่ที่บ้านนะแต่ถ้าเขาได้เปรียบเขาก็จะเดินเกมกันทีละ5ตัวนะแต่จังหวะนี้เราก็ได้ไง ปล่อยแมลงกัดไปเลยนะ บ้านช่องไม่ยอมกลับ แก๊กมันเห็นเราเปล่าวะไม่น่าจะเห็นนะ
An enemy has been defeated.
ในเกมเราค่อนข้างจะนำนะ ตีรอเลยฮะ
Let's make this quick.
ไม่หยอกเฉยๆเรายังไม่เอาหรอก
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เอาละ โดดเลยปะล่ะ โดดเลยปะล่ะเฮ้ยมีตัวอยู่นี่หว่า เอาได้อยู
Has been defeated.
่ ทุบเข้าไป งัดเข้าไป ได้ด้วยแล้วก็ตาย แล้วก็มีนาฬิกา แล้วก็เกิดได้นะ
Shut down. Your team has destroyed a tower.
แต่สำหรับพลังแฝงนาฬิกาผมมันใช้ได้แค่2ครั้งนะพอหมด2ครั้งคือหมดแล้ว แล้วก็ไม่สามารถจะกดเกิดได้แล้วนะครับผมสำหรับนาฬิกาพลังแฝงนะ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ดวงดุจัดเขาว่า ไม่ดูหรอกเราเดินเกมไวไง คือเราไม่เปิดโอกาสให้ฝั่งนู้นมันได้เล่นไง แต่ถ้าเราจบไม่ได้แล้วว่าความเหนื่อยก็จะมาตกอยู่ที่เรานะเพราะว่าเราจะเริ่มล้วงไม่ได้นะ ผมบอกไว้ก่อนนะเราจะล้วงได้ ในช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับผม ท้ายเกมเราอาจจะ วัดดวงนิดนึงนะ
Cannoneers have spawned.
เดี๋ยวเพื่อนเราเปิดไง ไปมาก่อนเพื่อน เกือบตีดไปเมื่อกี้นะ5ตัวนะ ถึงปะเฮ้ย4ตัวที่แบ็กแมนอยู่บน เพื่อนมันจะไฟกันเลยวะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเราเอาคองก็ได้นะ
An ally has been defeated.
ค่อยไปแกง เราเอาคองช่วยดันป้อมดีกว่า ตอนนี้ carry เราเป็นโจ๊กเกอร์นะโจ๊กเกอร์มัน เป็นตัว burst ซะมากกว่านะผมเรื่องตีป้อมนี้เขาไม่โล่งจริงอาจจะเล่นไม่ได้ ไปไม่ถึงวะ ไปกันปะ ปล่อยเฮ้ยได้อยู่ ตัวทันเดอร์ไงโอ้โหเต็มเต็ม
Enemy double kill.
จุกไม่ได้นะจังหวะตะกี้
Kill.
ทูเลนเริ่มแรงแล้วอ่ะ เอาแล้วไง ฟ้าไม่อยู่แล้วไง แบ็กแมน ผมว่าเขาจะหลอยป้อมนะ เดี๋ยวเราเก็บเขาดีกว่านะ ไหวแล้วจังหวะนี้ครับ ยังไงปล่อยมันแรงเข้าไปทุบ ปุ๊บ เด้งเลือดเด้งเลือดแต่ก็ไม่รอด
Defeated an enemy.
โอ้โหแบ็กแมนส่วนเมื่อกี้โคตรแรง แต่เราแรงกว่านะเราปล่อยท่าแมลงให้ติดสัญลักษณ์แล้วก็อันติลงนะ แล้วแก๊กมาปะเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเฮ้ยเฮ้ย ไปดวงพี่น้องดวงพี่ มันก็จะเอามังกรเราให้ได้เลยนะ เดินโลโลจัดเลย
An enemy has been defeated.
ตะกี้เหมือนเราแทงมังกรอยู่คนเดียวแทงเองตีเอง นะ ก็ผมสำหรับ kriknak นะมันเล่นง่ายนะแต่ว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆอันติลงไม่แม่นอะหรือว่าเขา flicker หรือเขาจุกอะ ตัวมันก็โดนส่วนตายได้เหมือนกัน แล้วเทลยิง ไปฟาร์มต่อเถอะ เนี่ยเห็นปะ พอเริ่ม late game เราก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ ไอ้ที่ไม่ไหวนะ damage เราไหวแต่ว่า เราทน damage ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะ เนี่ยมีทางเดียวคือต้อง ให้คองให้อะไรช่วยดันป้อมนะ ผมจะพยายามมาคลองตลอดนะผม ดวงมัน burst พวกออกที่ทีบค่อนข้างจะไวนะ มังกรกับคองอ่ะ แล้วก็ต้องเอาไว้ก่อนนะ ให้มันช่วยเราดันป้อม แต่ก็ต้องจัดเกาะกันเวทนะผมเพราะว่าไม่ไหวอ่ะจริง แล้วมันมีลอเรียวด้วยนะ
Your tower has been destroyed.
แม็กแมนลอยป้อมเราวะไปทันมาวะ
An ally
ไอ้ว่าไอไปไม่ทันแน่เลย แล้วลงคนเดียว รับให้หน่อยสวยเพื่อนถอยมาก่อน โอ้โหเกือบซีด เขาน่าจะแหลมกว่านี้หน่อยหนึ่งนะเราเล่นได้นะ แต่มันไม่แท้งเราก็ไม่รู้จะเบิร์ตายไหมนะ แต่ว่า score kill เราก็นำเขาค่อนข้างจะเยอะนะ แต่ก็ โจ๊กเกอร์มันก็ถ้ามาตะของโจ๊กเกอร์มันก็ไม่ได้กัน เวทด้วยนะ ก็มีโอกาสโดนทูเลนช็อตได้อยู่เหมือนกันถ้าไม่โดน Thunder อย่างเดียวนะ เพราะว่าทูเลนมันแรงแล้วล่ะตอนนี้ แค่ stack สายฟ้ามันก็โห เป็นปัญหาแล้วนะ แต่ว่าจังหวะนี้โดนครับเรียบร้อย ลุมตายเลยฮะ ไม่ได้เล่น combo นะ โจ๊กเกอร์มันมีเอ้ยไม่ใช่โจ๊กเกอร์ทูเรนมันมี combo stack สายฟ้านะผม ถ้าเกิดยิง Thunder แล้ว kill ได้นะเขาจะลด cooldown ถ้า Thunder นะ
Something delicious this way comes.
ได้ป่าวะ โอ้แล้วกูไม่โผล่มาคนเดียวอย่างนี้วะเนี่ยแต่ก็ได้อยู่มั้ง โอ้โห ลอเรียวมันแรงจังวะ
An enemy has been defeated. Double kill.
แต่ได้อยู่เหลือแก๊กตัวเดียวอะจบได้ปะ น่าจะได้นะ โหเกิดแล้ว ทูเลนเกิด ทูเลนมันแรง โอ้โห ได้ปะน่ะ ป้อมก่อนป้อมก่อนเฮ้ยยิงป้อมก่อน ป้อมก่อนเออสวยสวย โอ้โหจบไม่ได้ว่ะ จบไม่ได้อะ เพื่อนเราก็จบไม่ได้จังหวะนี้ โหตึงจัด ขนาดเกมเรานำขนาดนี้นะเนี่ย แล้ว score kill เขาเริ่มกลับมาแล้วไง ก็เริ่มขึ้น20ตัวแล้วไงคือว่าของเขามีแล้วแน่นอนนะ เราชวนเพื่อนเราเอา dark ได้ไหมวะ จะโดนแย่งหมดวะ เทลลงมาข้างล่างตัวเดียว นี่ก็เสร็จดีครับนี่ก็เสร็จดีครับเบิร์ดชุดเดียวตาย แค่ที่เขาตายแล้วเราเล่นได้เราเล่นได้ ขึ้นเลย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  เดี๋ยวเราหาจังหวะนะ ยังไงทูเลนทูเลนยังไง ทูเลนยังไงโดนลุมไม่ดี เราก็แรงเราก็แรงมองก่อน สวยจัดจังหวะตะกี้นะเขามีแช่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะเราปล่อยเรารอใช้ท่าสองนะ เอายังไงล่ะ ปล่อยมาแรง งัดไปดีดิ จบดิครับ สวยงามครับผม ลูกเกมเรามันเปิดนะ เมื่อลูกเกมเราเปิดคือเขาเปิดโอกาสให้เราเล่นนะ ทูเลนกับเทวนาตะกี้เข้ามาลึกมากผมก็ไปล้วงนะ แต่จังหวะเทวอ่ะไม่น่าเดินมาคนเดียวหรอกครับแต่เขาน่าจะมั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ข้างล่างนะแกก็เลยเดินลงมานะ สวยงามครับผม ถือว่าสำหรับการเล่น kriknak คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ